สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครูป่านในการทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องการไหลแรงไหลค่อยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มกิจกรรมนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมารู้จักอุปกรณ์ของเรากันก่อนนะคะ อุปกรณ์ชิ้นแรกของคุณครูก็คือน้ำนะคะ น้ำของคุณครูจะเป็นสีแดงนะคะ เพื่อให้เห็นการทดลองที่ชัดขึ้น ต่อไปนะคะก็คือขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำเปล่าที่เรา เหลือใช้นะคะ แล้วต่อไปก็คือถาดนะคะ ถาดแบบไหนก็ได้นะคะ เอาไว้รองเพื่อไม่ให้น้ำหกใส่โต๊ะเรานะคะ ต่อไปนะคะก็คือเข็มหมุดค่ะ เข็มหมุดของคุณครูจะเป็นแบบนี้นะคะ ของเด็กๆจะเป็นแบบกลมก็ได้นะคะ เป็นแบบไหนก็ได้แต่ขอให้เป็นเข็มหมุดนะคะ ต่อไปนะคะก็คือปากกาเมจิกค่ะ ปากกาเมจิกสีไหนก็ได้ของคุณครูสีดำนะคะ ต่อไปก็คือไม้บรรทัดค่ะ ไม้บรรทัดเอาไว้ทำอะไรนะ เอามาไว้วัดนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรารู้จักอุปกรณ์แล้ว เราจะเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่า เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะจะเป็นการทดลองของเรานะคะ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่านะคะ โดยอันดับแรกนะคะ เด็กๆนำขวดน้ำเปล่านะคะ มา1ขวดนะคะ แล้วเอาไม้บรรทัดมาวัดขวดของเรานะคะ วัดจากด้านล่างไปด้านบนนะคะ ประมาณ2นิ้ว นี่2นิ้วนะคะ จากนั้นคุณครูก็จะใช้สีเมจิกนะคะ ขีด ตรงที่เราวัดนะคะ ถ้าเด็กๆวัดไม่ได้ก็ให้ผู้ปกครองสอนนะคะ ว่าวัดยังไงทำยังไงนะคะ เด็กๆก็ขีดลงไปเลยค่ะ ขีดลง ขีดในจุดที่เราอันนี้มาร์กไว้นะคะ ต่อไปนะคะเราวัดข้างล่างแล้วเราต้องวัดข้างบน มาวัดข้างบนไปด้วยกันกับคุณครูนะคะ2นิ้วนะคะย้ำค่ะ ประมาณ2นิ้วนะคะคุณครูวัดแล้ว จากนั้นนะคะวัดเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อย ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนำเข็มหมุดนะคะ มาเจาะบริเวณที่เรามาร์กไว้ทั้ง2จุดนะคะเจาะลงไปเลยค่ะเด็กๆเจาะลงไปเลยนะคะ นี่ คุณครูเจาะไปแล้ว ต่อไป เจาะอีก1จุด นี่นะคะคุณครูเจาะไปแล้วนะคะ เด็กๆห้ามดึงออกเลยนะคะ ให้เอาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ต่อไป คุณครูก็จะรินน้ำลงไปในขวดนี้นะคะ ให้เด็กๆเปิดฝาขวดน้ำนะคะ จากนั้นนะคะให้รินน้ำจากขวดนี้มาใส่ขวดนี้นะคะ การรินน้ำนะคะเป็นการฝึกสมาธิเด็กๆด้วย เด็กๆต้องค่อยๆรินนะคะ หรือว่าเด็กๆไม่ถนัดรินแบบคุณครูเด็กๆก็สามารถเอากลวยมาเป็นตัวเสริมช่วยได้นะคะ มารินไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ ครูรินไปแล้วนะคะ เป็นการฝึกสมาธินะคะ อย่าทำน้ำหกนะ นี่ ครูรินไปแล้วนะคะ เด็กๆก็ค่อยๆสังเกตดูนะคะ ว่าตรงรูที่เราเจาะเนี่ยมีน้ำไหลออกมาไหม น้ำไหลออกมาไหมนะ ใกล้จะเต็มแล้วนะคะ นี่คุณครูรินเต็มขวดแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆปิดฝาขวดน้ำนะคะ ปิดฝาขวดน้ำนะคะ และเด็กๆดูนะคะ สังเกตดูว่าน้ำที่เราเจาะไว้ไม่มีน้ำไหลออกมาเลย รูของเรายังปิดอยู่ เด็กๆห้ามถอดรูนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาค่อยๆถอดทีละรูนะคะ มาลุ้นกันว่าน้ำจะไหลไหม เราจะถอดรูแรกนะคะ ก็คือรูด้านล่างนะคะ ด้านล่างของเรา น้ำพุ่งออกมาแล้วนะคะ มันจะค่อยออกนิดเดียวนะคะ น้อยๆ ต่อไปรูที่2ของเรานะคะ สังเกตดูนะคะ นี่ น้ำออกมานิดเดียวค่ะ ต่อไปนะคะ รูข้างล่างเนี่ยจะออกมาเยอะกว่าเพื่อน ต่อไปนะคะ เราจะมาลองเปิดฝาขวดน้ำว่าน้ำจะไหลเป็นยังไง จะไหลแรงไหลค่อยไหม นี่คุณครูเปิดฝาแล้ว น้ำทั้งสองรูนะคะ พุ่งออกมาเลย ทั้งสองรูนะคะ ที่พุ่งออกมาแบบนี้เพราะว่าอากาศนะคะ เข้าไปแทนที่น้ำ ทำให้น้ำพุ่งตัวออกมาเร็ว เด็กๆดูนะคะ ทั้งสองรูเลย ของคุณครูนี่รูด้านล่างเนี่ยจะพุ่งแรงกว่านะคะ ด้านบนก็จะค่อยๆพุ่งออกมา แล้วเราลองปิดขวดน้ำดูนะคะ ปิดฝาขวดน้ำดู คุณครูปิดฝาขวดน้ำแล้ว น้ำรูด้านล่างยังไหลอยู่ แต่ดูด้านบนไม่ไหลแล้ว แล้วเราลองเปิดดูนะคะ เปิดอีกรอบนึงนะ เปิด นี่ น้ำก็ไหลออกมา เพราะว่าอากาศนะคะ เข้าไปแทนที่น้ำ ทำให้น้ำไหลแรงขึ้น คุณครูก็อยากเห็นเด็กๆทำกิจกรรมแบบคุณครูนะคะ ให้เด็กๆส่งคลิป
จากการทดลองวันนี้นะคะ อากาศเข้ามาแทนที่น้ำ น้ำก็จะไหลออก และเมื่อเราปิดฝาไม่มีอากาศเข้า น้ำก็จะหยุดไหล รูข้างล่างจะไปได้ไกลกว่า เพราะว่ามีแรงกดอากาศมากกว่ารูด้านบนค่ะ ที่น้ำรูด้านบน ค่อยๆไหลน้อย ก็เพราะว่ามีการลดของน้ำนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้การทดลองของเราจบเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูมีการมอบหมายงานให้เด็กๆ ให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอ และตอบคำถามเกี่ยวกับการทดลองนะคะ ว่าเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ